วันที่ 18 เมษายน 2566 นายธีรัจชัย พันธุมาศ ผู้สมัครสมาชิกผู้แทนราษฎรเขต 18 กล่าวถึงกรณีศาลปกครองสูงสุด มีคำพิพากษาให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.เปิดเผยรายงานการแสวงหาข้อเท็จจริง และรวบรวมพยานหลักฐานเอกสารทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการไต่สวนคดีพลตำรวจเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีจงใจยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อเท็จจริงที่ควรรับทราบในกรณีแหวนแม่นาฬิกาเพื่อนค่ะ โดยนายธีรัจชัยกล่าวว่าในฐานะอดีตโฆษกกรรมาธิการปปช.สภาผู้แทนราษฎรพบข้อบกพร่องในชั้นการสอบสวนของปปช.คือการไม่ได้ตรวจสอบเชิงลึกเช่น Serial Number ของนาฬิกาหรูปปช.สามารถส่งเรื่องไปสอบถามต่างประเทศได้แต่กลับไม่ทำจนสังคมตั้งคำถามว่าปปช.เชื่อง่ายและจงใจเชื่อเกินไปหรือไม่ซึ่งตนเคยย้ำในสภาผู้แทนราษฎรแล้วว่าตามกฎหมายมีเงื่อนไขมากมายที่ทำให้สามารถรื้อฟื้นคดีดังกล่าวได้เพียงแต่ปัจจุบันการทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเต็มไปด้วยความล่าช้ามีลักษณะประวิงเวลายังไม่นับว่าประธานปปช.มีความใกล้ชิดกับพลเอกประวิตรและกรรมการปปช.ชุดปัจจุบันก็มาจากรัฐธรรมนูญ 2560 ที่มีกระบวนการแต่งตั้งโดยสมาชิกวุฒิสภาที่มาจากสมาชิกคณะรักษาความปลอดภัยแห่งชาติทั้งหมดจึงทำให้สังคมขาดความเชื่อมั่นในการทำหน้าที่ของปปช.ค่ะเมื่อถามถึงกรณีกรรมการปปช.ประชุมและมีมติเสียงข้างมากว่าจะไม่เปิดเผยข้อมูลดังกล่าวและเห็นควรให้ทำหนังสือถึงศาลปกครองสูงสุดทบทวนว่าข้อมูลส่วนใดบ้างที่สามารถเปิดเผยได้และไม่สามารถเปิดเผยได้นายธีรัจชัยกล่าวว่าขณะที่ศาลปกครองทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาแต่ปปช.ดูคล้ายพยายามประวิงเวลาให้เรื่องนี้ผ่านพ้นช่วงเลือกตั้งไปก่อนหรือไม่ค่ะ